สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปที่ดูความรักนะคะ Random ของชาวธาตุลมนะคะ ก็เป็นหัวข้อคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ตุลย์ เมถุนนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ รับฟังเป็นแนวทางได้นะ ถ้ารู้สึกว่าตรงกับพลังงานของตัวเองนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ มาดูกันเลยนะคะ มีไพ่ Nine of Fire นะคะ เก้าไม้เท้า Four of Air สี่ดาบ แล้วก็ แปดเหรียญนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้คุณกำลังโฟกัสหรือว่าให้ความสนใจกับอะไรบางอย่างเนาะ ค่อนข้างที่จะมีความอดทน มีความพยายามกับสิ่งนี้นะคะ คุณอาจจะศึกษาอะไรบางอย่าง ในรูปแบบที่มันลงลึกมากขึ้น หรือว่าใส่ใจรายละเอียดลงไปมากยิ่งขึ้นนะคะ หลายคนในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่พักเบรกกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ไป แล้วก็อยู่ในช่วงเยียวยา healing รักษาดูแลจิตใจตัวเองให้แข็งแรง ฟื้นฟูกลับมาให้มีพลังเหมือนเดิมนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมดูสถานการณ์แวดล้อมรอบๆนะว่าเราควรจะเดินไปในทิศทางไหน ตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ เขาคนนั้นนะที่ชาวธาตุลมนึกถึงอยู่นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุลมบ้างเอ่ย มาดูกันนะคะ เขาคนนั้นที่ชาวธาตุลมนึกถึงอยู่ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุลมบ้างคะ มีไพ่ The Hermit ขึ้นมา Queen of Earth นะคะ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ Balance นะคะ เรารู้สึกว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณเนี่ย เขาก็อยากที่จะมี space มีช่องว่างระหว่างตัวคุณตัวเขา บางทีการที่เขาหายไปหรือการที่เขาไม่ได้มีการติดต่อมาในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังไปทำอะไรบางอย่างเพื่อค้นหาตัวเองนะคะ ทำอะไรบางอย่างเพื่อโฟกัสอยู่กับเรื่องราวที่ตัวเองมีความสนอกสนใจเนาะ ทีนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเขาก็พยายามปรับสมดุลอะไรบางอย่างแหละ รู้สึกว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้แบบ balance แบบลงตัวนะคะ ถามว่ามีความมั่นคงหรือความรู้สึกดีๆให้กับคุณไหม ณ ตอนนี้เรามองว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีๆอยู่นะ พลังงานค่อนข้างบวกๆเนาะ โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุลมอีกคะ มีไพ่ Eight of Fire นะคะ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าเนาะ หกไม้เท้าค่ะ แล้วก็ The Lovers นะคะ ยืนยันละกันว่าน่าจะยังรู้สึกดีๆ รู้สึกรัก รู้สึกอยากให้คุณเป็นโอกาสเป็นทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของเขาอยู่นะคะ เรามองว่ายังมองเห็นถึงความสัมพันธ์มองเห็นถึงความรู้สึกนึกคิดเวลานึกถึงคุณเนี่ยยังมีอารมณ์ที่เป็นในเรื่องของความรักความใคร่อะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะ แล้วก็เรามองว่าชาวธาตุลมกับคนคนนี้นะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย ตัวเขาเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถจะสำเร็จได้ เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะไปกันต่อให้มันประสบความสำเร็จในรูปแบบเป้าหมายที่เคยตั้งกันไว้ได้ แต่ณตอนนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นหรือเป็นการเปิดโอกาสหรือการที่เขาอาจจะไปเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะทำให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของความพยายามที่จะเตรียมความพร้อมมากกว่าที่จะเข้ามานะคะ ก็หลายๆคนในที่นี้อาจจะเดียวกับคนที่กำลังก่อร่างสร้างตัว กำลังพยายามในเรื่องของธุรกิจการเริ่มต้นธุรกิจการงานต่างๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ หลังจากนี้เขาจะมีการ take action อะไรให้ชาวธาตุลมเห็นไหม มีไพ่ Seven of Water นะคะ Eight of Water หนึ่งถ้วยจ้า แล้วก็สองเหรียญนะคะ เรามองว่าเขาก็จะพยายามปรับตัวนั่นแหละ ปรับ balance ปรับสมดุลต่างๆให้มันลงตัว แล้วก็เริ่มที่จะจัดลำดับความสัมพันธ์ในชีวิตใหม่นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาเอางานมาเป็นหลักงาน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 ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนคุณหมด คุณอยู่ทีหลังเนี่ยเรามองว่าหนึ่งถ้วยขึ้นมาแล้วนะคะ เขาจะเริ่มไปเห็นแล้วแหละว่าอะไรที่คุ้มค่ากับสิ่งที่เขาควรจะลงทุน สิ่งที่เขาควรจะพยายามนะคะ ช้อยตัวเลือกเนี่ยเขาจะตัดมาและแสดงออกชัดเจนในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ความห่วงใยของคุณ คือมันจะมีสัญชาตญาณบางอย่างของเขาบอกว่าเขาควรที่จะต้องเลือกได้แล้ว และสิ่งที่เขาเลือกเรามองว่าเป็นคุณเนาะ คือเราถามถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ หนึ่งถ้วยขึ้นมาเลยนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปในทิศทางที่สมดุล แล้วก็คุณรู้สึกโอเคมากขึ้นด้วยนะ ขอดูแนวโน้ม outcome หน่อยนะคะ มีไพ่ Two of Air ค่ะ มีในเรื่องของการที่อาจจะมีใครบางคนลังเลใจด้วยนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ มีไพ่สี่ถ้วยนะคะ แนวโน้ม outcome เนี่ย เราว่าพอเจอสถานการณ์บางอย่างเนาะ ที่มันเป็นจุดเป็นทางเลือกอาจจะเกิดความสับสน หรือเกิดความลังเลใจเกิดขึ้นระหว่างตัวคุณตัวเขานะคะ ทั้งสองคนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งเรามองว่าบางอย่างสถานการณ์ที่มันไม่โอเค คุณอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสมันแล้ว หรือว่าบาง ช้อยส์ บางทางเลือกที่เข้ามามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณจะเลือกในทิศทางไหน คือสามารถเลือกได้เลยทั้งซ้ายทั้งขวา คุณจะเลือกไปต่อหรือจะพอแค่นี้อะไรแบบนี้นะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยละกันให้กับชาวธาตุลมนะ เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะ มีไพ่ The Fool ไพ่ออกมาพูดถึงพลังงานความเป็นอิสระ อิสระที่จะรัก อิสระที่จะเลือกนะคะ มีไพ่ The Emperor ขึ้นมาด้วย ยังไงคะ ขอดูเพิ่มเติม มีไพ่ Death ขึ้นมานะ confirm แล้วกันว่าคนคนนี้นะคะ ที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ย เขาน่าจะมีความรู้สึกว่าอยากได้อิสระด้วย การที่มี space มีช่องว่าง มีระยะห่างที่มันพอเหมาะพอควรน่าจะโอเคสำหรับตัวคุณตัวเขา การควบคุม control ที่มันมากเกินไปในความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดอย่างไพ่ก่อนหน้านี้ได้นะคะ ก็คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้นะ หรือว่าในความสัมพันธ์นี้มันจำเป็นที่จะต้องจบปัญหาอะไรบางอย่างที่มันคาราคาซังอยู่ เพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าแบบมี passion ร่วมกันนะคะ เรามาดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ เป็นคำแนะนำให้ชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ตุลเมถุนนะ มีไพ่สามไม้เท้าค่ะ Three of Wands หนึ่งดาบจ้า มีอะไรอีก โอ้ แปดไม้เท้านะคะ แล้วก็สี่ดาบค่ะ มันมีช่วงเวลาที่ต้องผ่านการ healing เยียวยาตัวเองจริงๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าบางสถานการณ์มันไม่โอเค มันไม่ไหว อยากหยุดพักหยุดนิ่ง หยุดนิ่งได้เลยค่ะ แล้วก็ healing ตัวเองให้แข็งแรง ให้แข็งแกร่ง คืออยากให้คุณไม่ต้องรีบเดิน แต่เดินแบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า อยากให้มองทัศนคติ มองแนวคิด มองว่าเราสามารถที่จะไปกับเขาคนนี้ได้ไหม ดูแล้วตัวคุณจริงๆ มีเป้าหมายอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือว่าอาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนลงแรงกันด้วยเนาะ ก็หลายๆคนน่าจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันจะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น แต่ว่ามันจะชัดเจนในทิศทางไหนมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ การติดต่อสื่อสารจะมีเข้ามาเร็วๆนี้ค่ะ ถ้าใครที่รอคอยอยู่นะคะ ในส่วนของข้อความ เมสเสจ หรือว่าการโทรต่างๆนะคะ จะมีมาเนาะจากเขาคนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นลัคนาราศีกันนะคะ ว่าจะตรงกับที่คุณคิดไว้ไหมนะ ชาวตุลนะคะ ลัคนาราศีตุลได้ ชาวกัน ลัคนาราศีกัน ชาวราศีมังกรนะคะ เมื่อกี้นะ ลัคนามังกร มันขอเพิ่มอีกหนึ่งอัน ชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านนะ ได้พบเจอกับความรักดีๆในแบบที่คุณตั้งใจนะคะ ในแบบที่คุณวาดหวังไว้นะคะ ขอให้คลิปนี้เป็นพลังงานบวกๆส่งถึงคุณนะ อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆไปเท่านั้นนะคะ อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ รักตัวเอง พัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำในสิ่งต่างๆที่มันดีกับตัวเรา แล้วก็คนรอบข้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลย มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ